สามนาทีรู้เรื่องครบเครื่องเรื่องเบาหวานฉบับอัปเดตตามหลักการแพทย์นั้นคุณอาการเป็นยังไงอันตรายแค่ไหนต้องรักษายังไงครบจบในคลิปนี้เลยค่ะ ช่วงนี้GURUCHECKเราทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอาหารเสริมสุขภาพต่างๆเยอะมากนะคะเป็นความตั้งใจของหมอเองที่เราเห็นรีวิวโดยเฉพาะบน TikTok อะข้อมูลสุขภาพผิดเยอะมากคุณคุณเราเลยอยากเป็นหนึ่งช่องทางนะคะในการที่จะนำเสนอข้อมูลสุขภาพตามหลักการแพทย์ซึ่งถูกต้องจริงๆพยายามใช้งานวิจัยที่มีระดับความน่าเชื่อถือจริงๆนะคะสำหรับสปอนเซอร์เบาได้เบานะสูตรไหนดีจริงมีประโยชน์ต่อผู้บริโภคจริงเดี๋ยวหมอทักไปเองมาช่วยกันทำให้สังคมโลกออนไลน์เกี่ยวกับสุขภาพความงามอาหารเสริมต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องที่ถูกต้องเนาะเบาหวานหลายคนเป็นแทบไม่มีอาการเลยแต่อันตรายกว่าที่คิดมาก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 โรคเบาหวานเนี่ยเป็นภาวะที่ร่างกายมีน้ำตาลในเลือดสูงกว่าปกตินะคะตัวต้นเหตุเนี่ยเกิดจากฮอร์โมนที่ชื่อว่าอินซูลินคุณคุณเขาเป็นตัวพาน้ำตาลกลูโคสในเลือดเนี่ยไปสู่เซลล์ซึ่งเซลล์เนี่ยเขาก็จะเอาน้ำตาลนี่แหละไปเป็นพลังงานนะให้นึกภาพว่าอินซูลินคือรถแท็กซี่ส่วนน้ำตาลในเลือดเนี่ยเป็นผู้โดยสารในขณะที่เซลล์ต่างๆในร่างกายของเราเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นตับไตหัวใจกล้ามเนื้อเนี่ยเป็นบริษัทแท็กซี่พาผู้โดยสารไปส่งทำงานที่บริษัทคราวนี้ถ้าอินซูลินหรือว่าแท็กซี่มีน้อยเกินไปนะคะมันก็จะทำให้รับผู้โดยสารไม่พอถูกไหมน้ำตาลหรือว่าผู้โดยสารเนี่ยก็จะออล้นกันอยู่ในกระแสเลือดนะคะซึ่งตรงเนี้ยถ้าเราเอามาเจาะตรวจน้ำตาลเนี่ยจะพบว่าถ้าเกิดมีน้ำตาลที่เราเรียกว่าผู้โดยสารเนี่ยนะเกินกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบหก มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรเนี่ยจะถือว่าเป็นโรคเบาหวานจริงๆเบาหวานมีหลายประเภทมากนะคะตาม ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยเขาแบ่งเบาหวานออกเป็นหก type ด้วยกันแต่ว่าหม่องจะโฟกัสไปที่เบาหวานชนิดที่สองนะเพราะว่าเป็นชนิดที่พบเยอะที่สุดแล้วนะคะรวมถึงเป็นชนิดที่เกิดจากพฤติกรรมของเราด้วยหลักๆก็จะเกิดจากการที่เราทานอาหารที่มีน้ำตาลเยอะเกินไปนะคะทำให้อินซูลินเนี่ยมารับน้ำตาลเนี่ยไปส่งที่เซลล์ไม่ทันนะคะนึกภาพว่าคนออที่ถนนแล้วแท็กซี่ไม่พอย้ำนะคะคุณว่ามาจากอาหารที่ให้น้ำตาลเยอะเกินไปแปลว่าไม่ใช่แค่ของหวานเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลเยอะหรือว่าผลไม้ที่มีรสหวานแล้วนะตัวการสำคัญอีกหนึ่งตัวการคือแป้งเพราะว่าแป้งเนี่ยเวลาเรากินเข้าไปเขาจะเปลี่ยนไปเป็นน้ำตาลในร่างกายอาการของโรคเบาหวานที่สังเกตได้เลยเหนื่อยง่ายปัสสาวะบ่อยหิวน้ำบ่อยบางคนฉี่ตอนกลางคืนน้ำหนักลดฮวบแบบไม่รู้สาเหตุปลายมือปลายเท้าชาเป็นแผลเรื้อรังไม่หายสักทีแต่หลายคนก็ไม่มีอาการเลยนะคะเพราะฉะนั้นจะเอาให้ชัวร์ต้องเจาะเลือดตรวจเท่านั้นข่าวร้ายก็คือเป็นแล้วไม่หายขาดนะคุณคุณแล้วคราวนี้ต้องทำยังไงแน่นอนนะคะว่าสิ่งที่ต้องทำเลยคือต้องไปปรึกษาคุณหมอนะคะคุณหมอเขาจะแบ่งการรักษาเป็นสองแบบแบบแรกคือเขาให้มาปรับพฤติกรรมก่อนการกินการออกกำลังกายการลดน้ำหนักนะคะถ้าปรับพฤติกรรมแล้วน้ำตาลลดต่ำลงมาก็ไม่ต้องให้ยาช่วงนี้มีค่าดั่งทองคำถ้าปรับพฤติกรรมแล้วยังทำไม่ได้ต้องมากินยานะคุณคุณแปลว่าถ้าน้ำตาลยังสูงอยู่ยังไงก็ต้องให้ยาแล้วถ้าให้ยาไปแล้วน้ำตาลยังสูงอยู่คุมไม่ได้ล่ะอันนี้น่ากลัวบอกเลยเพราะไฮไลท์ของโรคเบาหวานไม่ใช่การที่น้ำตาลในเลือดสูงนะแต่น้ำตาลในเลือดสูงนี่แหละจะส่งผลให้อวัยวะอย่างอื่นที่เรียกว่า target organ เนี่ยเกิดความเสียหาย target organ มีอะไรบ้างเบาหวานขึ้นตา นึกภาพว่าเราเอาน้ำเชื่อมหยอดตาตลอดเวลานะคะเกิดอาการตาบอดได้ เกิดสโตรกนะคะทำให้เส้นเลือดในสมองตีบก็เกิดอัมพฤกษ์อัมพาตเกิดโรคหัวใจ เกิดโรคไตนะเพราะไตต้องกรองน้ำตาลอยู่ตลอดเวลาแผลหายช้านะคะ หลายเคสต้องโดนตัดขาไปแล้วนะฝากติดตามข้อมูลสุขภาพความงามตามหลักการแพทย์ได้ที่ช่อง GURUCHECK นะคะ วันนี้กูเรียมองไปแล้วค่ะ